สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมเบนซ์ Mega Moto ครับ
วันนี้นะครับหลายๆคนถามถึงรถครอบครัวนะครับและก็ยังมีสายเข้าตลอดจนมาถึงเมื่อกี้ก็ยังรับอยู่อีกสายหนึ่ง
ใช่แล้ว
หลายๆคนไม่ต้องผิดหวังไปนะครับผมหาเข้ามาให้ใหม่อีกแล้วนะครับ
ครับผม
กับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Kia Canival นะครับคันนี้เป็นปี 2004 นะครับเอ้ย 2002 นะครับโทษทีครับรถคันนี้เป็นรถครอบครัว
ครับ ใช่
ใหญ่อลังการนะครับ
ครับผม
สามารถนั่งได้ทั้งหมด 7 ที่นั่งด้วยกันนะครับ
ครับ
สีเสือสภาพภายนอกสวยงามไม่ต้องไปเก็บเลยนะครับ
ครับผม
ภายในสวยนะครับรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแต่งด้วย
ครับ
นะครับค่อนข้างสูงนะพอแต่งปุ๊บมันจะดูแบบ
ก็ดูแบบดูเหมือนยกสูง
ล่ำอ่ะเหมือนยกสูงอ่ะ
ดูล่ำๆขึ้นมา
ผมว่าลุยได้ดีกว่าล้อเดิม
แน่นอน
นะครับสภาพมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ครับ มาฮะคุณผู้ชมมาต่อมานะจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้ารถครอบครัวไซส์ใหญ่แบบนี้นะฮะคุณผู้ชมขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าฮะ
ครับ ครับผมข้างหน้านี่เลยนะครับผมกระจังหน้านะโครเมียมเงาสวยงามเลยนะครับผมโลโก้เกียร์ก็เงาอยู่นะ
ครับ
ตรงนี้นี่เป็นซี่โครเมียมเช่นกันนะครับผมก็ไม่มีหักฟันหลอสภาพสวยงามเลยนะครับ
ครับผม
นี่ก็ไฟหน้าคันนี้นะก็ถือว่าเลนส์ไซส์สวยงามอยู่นะครับผมแล้ว reflector ข้างในนี่ชัดๆเลยครับผมไม่มีลอกเลยครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะสีตัวถังนะที่คุณผู้ชมเห็นนะผมบอกเลยอันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินถูกไหม
ใช่แล้ว
จะมันอมจะอมฟ้านิดๆนะฮะถ้าอยู่ใน่ร่มนะคุณผู้ชมฮะสีสันสวยงามอาจจะมีตำหนิการใช้งานเล็กๆน้อยๆไม่น่าเกลียดไม่ต้องไปทำอะไรเลยคุณผู้ชมฮะ
ใช ใช่ครับผมแล้วล้อคันนี้นะครับได้เป็นล้อแต่งลาย RE30 นะครับผมจะเป็นล้อขอบ18นะครับผมนี่สภาพแม็กก็ถือว่าสวยงามเลยนะดอกยางก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ
ครับผมบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะว่าโอ้โหได้ล้อมาแบบนี้นะคือต้องบอกว่า
ครับ
ส่วนตัวนะ
ครับ
ผมว่ามันดีกว่าล้อเดิมตรงที่มันใหญ่มันกว้างนะฮะการทรงตัวดีกว่าการลุยการตะกุยแม่งดีกว่าแน่นอน
ใช่เพราะว่ามันกว้างขึ้น ใช่แล้ว ใช่ครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือความตึงตังอะไรนี้ก็ไม่ได้เยอะมากด้วยนะเพราะว่าของเขาเนี่ยยังเป็นยางแก้มใหญ่อยู่ใช่ยางก็ยังหนาๆอยู่ว่าความนุ่มนวลเนี่ยก็ใกล้เคียงเดิมเลยแต่สิ่งที่ได้ก็คือฐานล้อเขากว้างขึ้นนะ
ใช่ ยางค่อนข้างหนา ครับผม ใช่ฮะทรงตัวดีแน่นอน
ใช่ครับผมนี่ต่อด้านข้างเลยนะครับผมนี่สภาพด้านข้างก็สภาพสวยงามนะครับผมตัวคิ้วของเขานี่ก็แนบสนิทสวยงามเลยนะครับ
ใช่ครับผม
ใช่นี่แล้วคันนี้มาพร้อมกับตัว rack เดิมโรงงานของเขานะ
คุณดู
นี่แข็งแรงมากๆซึ่งถ้า
โอ้โห เป็นไง
ผู้ชมอยากจะไปใส่เต็นท์หลังคาหรือจะไปใส่ rack อะไรก็ตาม ก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้เลยนะ
สบาย
และที่สำคัญตัวคานคาดของเขานี่ที่เรา
ครับ
ให้ดูเลยก็คือนี่เห็นไหม
สามารถเลื่อนได้ขยับได้
เลื่อนได้ก็คือมีทั้งข้างหน้าข้างหลังมาให้ครบๆพร้อมๆเลย
ครับผม
ซึ่งผู้ชมบางคนอยากไปติดขาจับจักรยาน สามารถติดเข้าไปตรงคานเขาได้เลย
เพราะว่าเขามีคานให้แล้วนะฮะ 2 อันเลยนะคุณผู้ชม
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับผมนี่ดูประตูฝั่งด้านหลังนะครับผมก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับ อยู่ฝั่งนี้นี่เดี๋ยวผมโชว์กระจก pop-up ตัวนี้ชมก่อนเลยดีกว่า
จัดไปฮะคุณผู้ชมฮะดูกันนะฮะคุณผู้ชมฮะว่ากระจก
มาสักครู่นะครับ
pop-up ของเขาเนี่ยสามารถกระดกออกมาได้นะฮะนี่คุณดูดิโอ้โห
นี่ ฮะ กางออกเก็บเข้านี่ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
กลางปีก ครับผม
ส่วนล้อหลังของเขาก็นี่สภาพล้อแม็กถือว่าสวยงามเช่นกันเลยนะครับผมนี่ดอกยางก็พร้อมใช้งานเลยครับ
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายเลยนี่เล่นสภาพไฟสภาพถือว่าสวยใสเช่นกันเลยนะครับผมแล้ว reflector ข้างในนี่ชัดๆเลยนะครับผมโครเมียมไม่ลอกนะสภาพสวยงามเลยนะครับนี่สีฝั่งนี้ที่พี่เบนซ์บอกคือพอมันออกเนี่ยมันก็อมฟ้าๆนะพอเข้าร่มนี่มันก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินเลยนะ
ครับ เป็นไง ใช่ ครับผมแล้วของเขาก็มีประกายเมทัลลิกด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับตัวถังแน่นอนฮะสวยงามเดิมและบาง
ใช่แล้ว ใช่ครับผมนี่ล้อสภาพล้อแม็กก็ถือว่าสวยงามเช่นกันเลยนะครับผมแล้วก็ดอกยางนี่คือพร้อมใช้งานเลยนะแล้วก็มาภาษีคันนี้เป็น 23 พฤษภาคม 2566 ภาษีก็ยังไม่ขาดนะครับ
ครับผมมิติฝั่งด้านข้างด้านซ้ายนะฮะตัวถังนะพร้อมครบแล้วจบสวยแน่นอนคุณผู้ชมฮะคิ้วนะฮะตัวถังฝั่งด้านซ้ายและด้านขวารอบๆคันผมบอกเลยว่าสวยงามและคมกริบเลย
ใช่แล้ว ใช่ครับผมนี่ฝั่งนี้เห็นไหมที่บอกก็คือ rack มาให้พร้อมกันทั้งสองข้างเลยแล้วตัวคานคาดก็ยังอยู่ครบๆกันเลยนะครับ
ครับผม
มากระจก pop-up ฝั่งข้างหลังซ้ายกันบ้างนี่เดี๋ยวกดให้ชมเลย
มา ผมมาลองดูนะฮะคุณผู้ชมฮะฝั่งด้านขวาใช้ได้ฝั่งด้านซ้ายก็ต้องใช้ได้เป็นไง
นี่ใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะซึ่งถ้าผู้ชมบางท่านเนี่ยเอาคันนี้ไป camping หรือเป็น camper ที่ไหนก็ตามแต่ต้องนอนในรถนะบอกเลยนะว่าแง้มกระจกเงี้ยแล้วรูดม่านปิดหน่อยนะโอ้โหบอกเลยว่ากลางคืนนี่นอนสบายมากๆเลยนะ
ครับ ใช่ฮะ
นี่ล้อหลังนะครับผมสภาพล้อแม็กก็สวยงามเช่นกันนะครับผมดอกยางนี่มาพร้อมใช้งานเลยครับ
มาดูด้านบ้านท้ายความอลังการความใหญ่ของเธอกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับผมนี่ไฟท้ายฝั่งข้างซ้ายก่อนเลยสภาพไฟก็คือสวยงามเลยนะครับผมไม่มีแตกหักร้าวนะครับนี่สัญลักษณ์ Carnival อยู่ครบเลยนะครับผมเกียร์นี่ก็ยังอยู่ครบนะครับ
ครับผมฝั่งด้านขวามือผมฮะโลโก้ GS อยู่ครับไฟท้ายฝั่งด้านขวามือผมก็ยังถือว่าสวยงามอยู่ฮะ
ใช่ครับผมพี่ก๊อฟมองบนนิดนึงนี่คันนี้สปอยเลอร์ตรงรุ่นของเขาก็ยังมีมาให้นะพร้อมกระจกสองหลังนี่เป็นคำว่า
ครับผม
Carnival ก็ยังอยู่ครบนะครับเป็นของตรงรุ่นตรงรถเขาเลยนะครับ
โอ้โห เป็นไง
นี่ตัวกันรอยด้านหลังนะ Carnival ก็ยังอยู่เช่นกันนะ
ครับผม
บอกเลยว่า accessory นี่คันนี้มาถือว่าครบๆกันเลยนะครับ
มาฮะคุณผู้ชมมาห้องเก็บสัมภาระคุณผู้ชมมาเดิมๆทุกอย่างของเธอนะฮะ
ใช่แล้ว
บางคนนะฮะอาจจะเอ๊ะเก็บของกันยังไงวะ
นี่ไงครับเนี่ยเลื่อนๆง่ายดายแค่นี้เองและตัวตอนนี้คือตัวรองก้นเนี่ยผมไม่ได้พับขึ้นใช่ไหมก็ตอนนี้
นั่นไงเป็นไง ถ้าพับขึ้นมันจะไปได้อีก
ไปได้อีกใช่ครับก็คือปกติของรางสไลด์เขาเลยที่บอกว่ามันจะสามารถเลื่อนได้ค่อนข้างเยอะนะอันนี้ผมไม่ได้เอาขึ้นก็ให้ดูว่ามันก็เลื่อนได้อยู่ประมาณนี้นะ
ใช่ฮะ ครับผม
แล้วจะให้ดูด้านล่างนี่ตัวพลาสติกเดิมของเขา ยังอยู่เลยนะถ้าผู้ชมเอาไปไม่ชอบเนี่ยก็แกะออกเลยหรือว่าถ้าอยากเก็บไว้ให้มันไม่สะอาดตรงพื้นด้านล่างก็เก็บไว้งี้ก็ได้นะ
โอ้โหเป็นไงยังไม่แกะเลย ดึงออก ครับผม มาดูด้านขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,400 ซีซีเป็น 6 สูบแบบ V นะครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะแล้วต้องบอกคุณผู้ชมอีกอย่างนะฮะว่าคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะผมรับประกันเช่นเคยว่าเดินทางไกลได้นะไม่ดันความไม่ไหลแน่นอนฮะ
ใช่ครับผมก็อันนี้ที่ผู้ชมเห็นในกล้องอาจจะมีเห็นแบบเป็นสีเหลืองๆอะไรอย่างนี้นะต้องบอกว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขามีการพันตัวเทปกันความร้อนเพิ่มมาให้นะเพราะว่าบางทีเราใช้ไปเนี่ยพลาสติกพวกนี้อาจจะมีการกรอบหรือแตกเจ้าของเขาก็แบบมีการพันมาให้เพื่อกันความร้อนของตัวสายไฟเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ เทป ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็พี่ก๊อฟนี่หน่อยนี่ตัวเพจคู่ตัวเขานี่นะของเดิมโรงงานเขาก็ยังอยู่นะครับผมแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์มาตรฐานอุตสาหกรรมของเขานี่คู่ตัวเขามาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะครับนี่ตัวกันความร้อนของเขานะก็ยังถือว่าที่สวยงามครับ
มาถึงภายในเจ้ารถเกียร์คันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายฮะ
ครับผมนี่ที่แผงประตูฝั่งข้างนี้เลยนะครับผมนี่อยากจะบอกว่าปกติเกียร์เราจะเจอเป็นเบาะหนังซะเยอะนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าคันนี้ได้เป็นเบาะกำมะหยี่มาเลยนะมาจากโรงงานเลยนะครับและกำมะหยี่ของเขาเนี่ยเป็นแบบฟูนุ่มเกรดเดียวกับพวกโตโยต้าคาวเป็นแบบ
ใช่ฮะ ครับผม
luxury เลยนะ
ครับ
ก็คือสภาพนี้ถือเขาว่าขาวสะอาดสวยงามเลยนะครับลายไม้ของเขานี่ก็คือสวยงามเลยนะครับผมนี่ช่องด้านข้างใส่ของได้เล็กน้อยก็ยังอยู่ครบนะครับ
ครับผม
ไฟประตูนี่ติดครบปกติเลยนะครับ
ครับ
มากระจกไฟฟ้านี่ลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็คันนี้เขามีการใส่ม่านกันความร้อนเพิ่มมาให้ด้วยนะนี่ถ้าเดินทางไกลแดดร้อนส่องตาเล่าก็เลื่อนออกไปได้นะครับแล้วก็เลื่อนเก็บนี่ใช้งานได้ปกติครับ
ใช่ฮะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าฮะไปทางซ้ายครับ ขวา ขึ้น ลงครับผม มาฮะคุณผู้ชมฮะมาดูด้านเบาะด้านภายในกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับภายในผมบอกเลยว่าทั้งคันนะฮะเน้นเลยว่าทั้งคันขาวและสะอาดนะฮะคุณผู้ชมครับผมเบาะเบอะนะฮะสวยนะผมบอกตรงอาจจะมีตำหนิการใช้งานเล็กๆน้อยๆ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว
ไม่น่าเกลียดนะฮะคุณผู้ชมครับโดยรวมแล้วเบาะนะฮะไม่ว่าจะเป็นทรงหรือได้ทุกอย่างของเขายังอยู่ในสภาพที่สวยแล้วดี
ใช่ครับผมนี่เท้าแขนใช้งานได้ปกตินะล็อกใช้งานได้ปกติเลย
ใช่ฮะ ครับผมคุณลองมาดูนี่ดิท่านดัชบอร์ดหรือคอนโซลผมบอกเลยโอ้โหแม่เจ้าใหญ่โตอลังการมากคุณผู้ชมฮะและเป็นคอนโซลเดิมที่สวยมากนะฮะคุณผู้ชมครับผมตรงคอนโซลตรงกลางนะฮะคุณผู้ชมครับตำแหน่งช่องแอร์ทุกอย่างยังคงเป็นของเดิมของเธอนะฮะคุณผู้ชมครับวิทยุคุณก็เป็นวิทยุของเกียร์ของเดิมมาเลยนะคุณผู้ชมครับคอนโทรลแอร์ทุกอย่างเป็นของเดิมฮะมีเก๊ะเขี่ยบุหรี่ให้ฮะที่จุดบุหรี่ฮะระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับผม
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ ใช่แล้ว เดิมเลย ใช่แล้วครับ ใช่ครับผมนี่ที่วางแก้วเขาก็ยังอยู่นะเลื่อนออกมานี่สามารถวางได้ถึง2ใบนะครับแล้วก็ช่องใส่ของด้านล่างนี่ก็ยังอยู่ครบนะครับ
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมแผงประตูฝั่งคนขับนี่เลยตัวกำมะหยี่ของเขานะครับผมถือว่าสภาพขาวสะอาดเช่นกันนะครับผมนี่ลายไม้คือสวยงามเลยนะครับผมช่องใส่ของด้านข้างก็สภาพสมบูรณ์ใส่ของเล็กๆน้อยๆได้นะครับ
ครับผม
ไฟมุมประตูอันนี้ติดครบปกตินะครับมากระจกกันเลยนี่นะครับลง ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยครับผม แล้วก็ปรับกระช่างไฟฟ้านะครับผมไปทางขวา ซ้าย ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบปกติเลยครับ
มาถึงเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะฮะคุณผู้ชมครับก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะลองดูนะสภาพนะทุกอย่างนะผมว่ามันยังสวยนะสวยเลยนะคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้วครับ
ไม่คือขาวสะอาดมากนะการรักษานี่ต้องยอมรับเจ้าของเก่าเลยนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็บอกเขานะฮะได้เลยไม่มีร่นนะฮะไม่มีขาดนะฮะคุณผู้ชมครับปีกคุณดูดิกระชับแน่นดีมากฮะเท้าแขนนี่ทั้งสองข้างใช้งานได้ปกตินะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับแล้วต้องบอกว่าเบาะฝั่งคนขับเนี่ยจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าปรับข้างเดียวมาจากโรงงานนะอ่ะปรับไฟฟ้าให้ชมกันหน่อยนี่เดินหน้านะครับ เสร็จแล้วก็ถอยหลัง นี่แล้วก็พนักพิงนะครับนี่ขึ้น ลงอันนี้ใช้งานได้ครบปกตินะครับ
ครับผมพวงมาลัยของเธอนะฮะคุณผู้ชมครับพวงมาลัยเดิมนะฮะโดดเด่นด้วยโลโก้แน่นอนนะฮะเกียร์ครับมาพร้อมระบบแอร์แบ็กนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับเดิมๆมาเป็นแบบนี้เลยนะสวยงามจริงๆนะต่อมาที่ด้านไมล์กันบ้างฮะสวยๆใสๆแบบนี้นะคันนี้วิ่งมาเพียง
ใช่แล้วครับ ครับ
120,328 กิโลเท่านั้นร้านเราขายได้ไมล์แท้ๆนะยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดครับผม
ใช่แล้วครับ
บนหัวผมมาคุณผู้ชมครับไฟตรงกลางนะฮะตำแหน่งติดหมดนะฮะคุณผู้ชมครับบังแดดฝั่งด้านขวาเปิดลงมานะฮะคุณผู้ชมไม่มีกระจกกับไฟแต่งหน้าจากโรงงานนะฮะคุณผู้ชมครับฝั่งด้านซ้ายครับเปิดลงมาฮะคุณผู้ชมครับจะพบกับกระจกแต่ว่าไม่มีไฟแต่งหน้ามาจากโรงงานเช่นกันนะฮะ
ใช่แล้ว
มาดูห้องโดยสารแถว2กันต่อเลยนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ครับผมขอเริ่มที่เบาะฝั่งด้านขวาก่อนเลยนะครับผมสภาพเบาะนี่ก็คือตัวกำมะหยี่ของเขาถือว่าสภาพสวยงามเช่นกันนะครับตรงพนักพิงนี่สภาพสวยงามไม่ขาดไม่ล่นนะครับแต่ตัวรองก้นเนี่ยเขาจะมีตำหนิอยู่นิดนึงนะ
ครับ ครับผม เล็กๆน้อยๆครับ
แต่บอกเลยว่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับสภาพของเขาก็ยังถือว่าสมบูรณ์อยู่นะแล้วนี่เท้าแขนสองข้างก็ยังคงใช้งานได้ปกติเช่นกันอ่ะให้พี่เบนดูสภาพฝั่งนู้นก่อนดีกว่า
ครับผม มา ฝั่งผมนะฮะคุณผู้ชมครับเบาะนะฮะอันนี้สวยงามนะฮะคุณผู้ชมครับผมขาวสะอาดดีฮะแล้วเบาะไม่ขาดครับได้ด้วยทุกอย่างไม่มีร่นปีกกระชับดีทั้งเบาะนั่งและพนักพิงฮะเท้าแขนฮะใช้งานได้ทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชมครับผมมา
ใช่แล้ว มาขอให้ดูฟังก์ชันของเจ้า Kia Canival คันนี้ดีกว่าว่าเขาจะอเนกประสงค์ขนาดไหนนะนี่อ่ะขอ
ออปชั่นก่อนเลยมา
walk through ขึ้นมาเลื่อนเบาะก่อนดีกว่าจะได้ปรับง่ายๆสะดวกสะดวกกันเลยขอเริ่มที่ฟังก์ชันแรกถ้ามีการนั่งข้างหลังอยากได้โต๊ะกินข้าว
ครับผม ครับ
เริ่มก่อนเลยโป๊ะลงมานี
ทำยังไง เฮ้ย่
ลงไปก็คือได้2โต๊ะกินข้าวแล้วแล้วก็พร้อมที่วางแก้วด้วยนะ
ครับ
ไม่อยากวางไม่อยากเป็นโต๊ะแล้ว อยากหันนั่งแบบอาจจะนั่งนับตัวเลขนั่งอะไรกันระหว่างเดินทางอะไรอย่างงี้อ่ะหมุนนี่ฝั่งนี้เช่นกันหมุน
ครับ
นี่คุณผู้ชมก็จะสามารถหันหน้าหากันได้แล้วนะ
เฮ้อ เป็นไง
แล้วก็นี่เลื่อนได้เลื่อนได้แป๊บนึงนะ
โอ้โห
อ่ะถอยไปอีกสักนิดนึงนี่
โอ้โห
อันนี้ก็ถอยไปอีกหน่อยละกัน
ถอยได้ยาวๆเลยฮะ อย่างกว้างอ่ะ
นี่ก็จะทำให้พื้นที่สามารถพื้นที่การนั่งโดยสารกว้างมากยิ่งขึ้นแล้วสามารถหันนั่งหากันได้อย่างนี้ได้ด้วยนะ
ใช่ฮะ ครับผม
เบาะแถวที่ 3 สภาพเบาะก็ถือว่าสภาพสวยงามเช่นกันนะครับตัวกำมะหยี่นี่ฟูนุ่มสภาพสวยงามเลยนะครับตัวด้านหลังนี้ไม่มีขาดเลยนะสภาพสวยงามเลยแล้วก็ตัวแถวสุดท้ายเนี่ยเขาสามารถเอนได้นะแถว3เห็นไหมเลื่อนได้เอนได้อย่างนี้แล้วก็เลื่อนได้ด้วยเช่นกันโดยการที่เราโยกตรงนี้ นี่แล้วสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้อีกนะครับแล้วก็ตัวกระจก pop-up ที่ผมกดจากด้านหน้าเมื่อสักครู่แถวหลังก็กดได้เช่นกันโดยการที่เรากดตรงนี้นี่เห็นไหม
อืม ครับ
pop-up ออกเข้านี่ใช้งานได้ปกตินะฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับนี่ อ่ะพี่กอบกดมานี้นี่เห็นไหม ใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับแล้วก็นี่ด้านหลังแถว3เนี่ยเขาก็มีแอร์มาให้ด้วยนะ
อ่า
ไม่ต้องกลัวเลยว่าแถว3จะร้อนนะเพราะว่ามีแอร์บนหลังคาให้เนี่ยทั้งซ้ายและทั้งขวาเลย
อ่า ครับผม
ส่วนแถว2ก็มีเช่นกันทั้งซ้ายและขวาเช่นกันครับผมรับรองเย็นแน่นอน
ทดลองขับจริงนะครับกับเจ้า Kia Canival คันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ <coughs> ต้องบอกคุณผู้ชมว่าแอร์เย็นนะครับถึงหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เขาจะมีแอร์ด้านหลังเนี่ยทั้งหมด2แถวด้วยกันนะครับก็คือเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องระบบไฟนะครับทุกจุดนะครับติดหมดนะครับด้านหลังนะครับทุกดวงนะครับ ผ้านะครับเบาะที่บอกว่าเป็นเบาะผ้านะครับคุณผู้ชมครับนานๆทีจะได้เข้ามานะครับถ้าเป็น Kia Canival ส่วนใหญ่จะเป็นเบาะหนังทั้งนั้นนะครับและต้องบอกว่าเบาะผ้าของเธอมีกลิ่นหอมมากนะครับเดี๋ยวผมจะเดินมาที่แถว2โอ้โหช่วงล่างนิ่มนวลดีว่ะ
ใช้ได้เลยต้องบอกว่าถึงเป็นล้อแต่งแต่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะกระด้างไม่กระด้างเลยใช่เพราะว่าล้อแต่งอันนี้คือยางเขาหนาปักเลย
นะ ใช่ นี่ดูดิ ใช่นะฮะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมมองกลับไปนะครับ เห็นไหมฮะ สวยงามนะครับดูแล้วสบายตามากอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับเบาะอาจจะมีตำหนิตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับเนื่องจากเธอเป็นเบาะผ้านะครับ ผมบอกเลยว่าไม่น่าเกลียดนะครับผ้าหลังคาของเธอสวยงามนะครับผม ให้คุณผู้ชมได้ดูเรื่องการขับขี่ โอ้โหนี่วิ่งแบบแอร์ก็เย็น
นิ่มนะนิ่มนะนิ่มนวลแอร์เย็นนี่มันมีเนินนี่ทุกคน
ดูดิ วิ่งนิ่มมากดูดิ จำเนินนิดนึงอะ
นี่ นะให้ดูเนินนิดนึงนะ
ดูดิ เห็นไหมฮะ
วิ่งนิ่มเลย
โอ้โห
ดูนะ
จำตะวานนะครับโอ้โห
โอ้โห
เห็นไหมฮะนี่คือจำแรงนะครับคุณผู้ชมครับ
ไง ใช่
ดูสิ
ก็บอกแล้วก็คือมันจะมีความนิ่มนวลเพราะว่าถึงเขาจะเป็นล้อแต่งแต่ล้อแต่งคือเขายางเนี่ยบอกเลยว่าหนานะ
ใช่ ครับ
แล้วก็ช่วงล่างเมื่อกี้จำให้ดูแล้วก็พูดเรื่องช่วงล่างก่อนเลยแล้วกันว่าช่วงล่างเขาก็สมบูรณ์นะไม่มีเสียงกุกกักเลยแล้วก็มันยังมีความนิ่มนวลนะจากล้อยางที่บอกอ่ะแต่ล้อแต่งยางก็ยังหนาก็ยังมีความนุ่มนวลอยู่ดี
ครับ ครับ ครับ
เครื่องยนต์เมื่อกี้กดให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้หลายๆออยเรากดปุ๊บ kick down
ดูสิ อ๋อ
นี่
พี่เบนซ์เริ่มจับโหนอีกแล้วครับ
นี่นะ
<laughs> เริ่มเสีย
อวยแล้ว
ลากรอบสูง
นี่ครับจำอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม
อีกที นี่
นี่ครับ
เออ
จำให้คุณผู้ชมดูทั้งล้อแต่งเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า
ใช่
ดีเลย
แทบถ้าเกิดว่าใครไม่รู้นะระหว่างล้อแต่งกับล้อไม่แต่งกับล้อเดิมเนี่ย ถ้าเกิดขึ้นมานั่งบนรถเนี่ยคุณจะไม่รู้เลยว่า feel มันเป็นยังไง
แล้วก็เมื่อกี้กดการใช่ไหมก็จะบอกว่าคือผู้ชมบางทีไปต่างจังหวัดเห็นแล้วเดี๋ยวนะ
ครับ
พี่ก๊อฟดูได้บอลรอบนะอันนี้ผมกด overdrive ปุ๊บเห็นไหมรอบจะดึงขึ้น นะก็ overdrive ใช้งานได้ปกตินะและจริงๆเนี่ยถ้าแบบผู้ชมไปบางทีแบบอยากซิ่งกว่านั้นจริงๆแล้วเกียร์เขามีปุ่ม power อยู่นี้นะ
อืม
ผู้ชมกดไปปุ๊บ power ขึ้นเนี่ยเขาจะลากเกียร์แล้วเขา kick down เร็วขึ้น
ลากไปยาวเลย
โอ้โหดูดิ
เห็นไหมการลากเกียร์ของเขาเนี่ยจะยาวมากขึ้น
ดูดิดูดิดูดิ
เห็นไหม เนี่ยยัน redline อ่ะ
โอ้ยเอาเว้ย
เห็นไหม ก็อัตราสนองเขาก็จะมาเร็วมากยิ่งขึ้นถ้าผู้ชมใช้ power นะ
ครับ
ก็อันนี้ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยบอกเลยว่าสมบูรณ์ใช้งานได้ปกติแน่นอนครับเกียร์ไม่กี่รอบต่ำรอบสูง power กด overdrive ทุกอย่างใช้งานได้ครบถ้วนสมบูรณ์ปกติเลย
ครับ
ช่วงล่างเมื่อสักครู่พูดไปแล้วนะครับแล้วก็นี่พวงมาลัย multifunction จะบอกว่าก็ยังใช้งานได้นะนี่ นี่นะ นี่นะ นี่
มา
นะ ใช้ได้ครบถ้วนนะ
ดูสิ ผมบอกเลยว่าราคาที่ผมจะเปิดให้กับคุณผู้ชมนะครับในราคาแค่แสนกว่าบาทเนี่ยลองไปคิดกันดูว่าได้รถครอบครัวแบบไหนกันบ้าง
ใช่
นะครับ
พี่ก๊อฟขอนิดนึงด้วยถ้าจะบอกว่าถ้าผู้ชมบางคนมองว่าล้อนี้อาจจะดูสีมันดูซิ่งไป
อะไร
ถ้าผู้ชมอยากเปลี่ยนสีล้อแม็กบอกผมได้นะผมเปลี่ยนสีล้อให้ได้นะ
เอาเหรอคุณ
ถ้า
offer เหรอ
ผมจัดให้เลยดีกว่าถ้าผู้ชมบางคนว่าล้อสีนี้มันดูแบบซิ่งๆไป
ไม่ชอบ
อาจจะชอบสีบอลเงิน
เป็นสีบอลอะไรเงี้ยก็คือเป็นล้อลายนี้แหละแต่เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนสีให้ตาม
สีทอง
โอ้โห
ที่ผู้ชมออเดอร์มาเลยแล้วกัน
จัดให้กันไปเลยแต่ผมบอกเลยนะถ้าเป็นสีเงินสวยกว่านี้
ใช่ก็ถ้าผู้ชมอยากได้สีนั้นบอกมาเลยเดี๋ยวจัดการให้
สิ่งที่ผมเน้นย้ำกับคุณผู้ชมไว้เสมอนะครับ
ครับผม
ว่าเวลาซื้อรถออกรถกับทาง Mega Moto นะครับ
ครับ
แนะนำให้คุณผู้ชมนะครับไปดูมาให้ครบทุกที่
อืม
ที่เขาลงขายกันอยู่
ครับ
ว่าสภาพของเขาเนี่ยเป็นแบบไหน ก่อนที่จะตกลงซื้อกับ Mega Moto
ครับผม
ถูกไหมพี่เว้นให้ไปดูมาให้หมดเลย
ใช่ฮะ คือควรจะไปดูก่อนฮะ
ใช่และให้มาดูที่เราเป็นที่สุดท้าย
สุดท้าย
แล้วมาดูซิว่าสภาพของเขากับของเราของที่นู่นกับของที่นี่สภาพมันเป็นแบบไหน
ครับผม
คุณผู้ชมตัดสินใจและเลือกเองได้
ครับ
นะครับวันนี้นะครับ Mega Moto นะครับจัดให้กับคุณผู้ชมนะครับให้ราคาเพียง 169,000 บาทเท่านั้น
ครับผม
ได้รถดีๆไปใช้การันตีวิ่งทางไกลได้ด้วยนะครับไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับขายสดอย่างเดียวนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ